ซื้อตันแตงอนุบาล
สวัสดีค่ะมากินข้าวกับเรามืดนะวันนี้
เคยดูบ่ค่อยจะบ่ลุกนะว่าสิ
เออใช่ค่อยเรียกว่าเห็นมืดเนี่ยค่อยก็ลืมค่ะ
เออของหวานประดาเอ็ดนะ โอ้ยผักเลยนะ ได้กินอัน ปลาเนาะได้กินปลาเผาเนาะปลาไทบานเนาะอันนี้
อืมสั่งมาดิ
อืม
ทำรอบเดียวเขาเลยแล้วก็เขา
เฮ้ยพริกพริกเม็ดเดียวย่า
ไม่เดียวว่ะ
เออ
เราพาไปลักปลา
ว่า
เอาเอง
เผา เออ เราก็เอาอยู่ตะกี้ปลาหลายหลายละหน่อยละมือเลย
ที่ไหน ไม่ว่าหรอก
นะคนกระบอกอยู่
บ่เบิ่งกล้องแล้ว
อ่ะเออเบิ่งแล้ว แบ่งกันกินแล้วบอก ผมบอกเธอก็
ที่เราเอาเราจะมีเป็นยาวเลย
ไม่ได้ปัญญาแล้วเขาถึงบอกไปเกิดซื้อๆคนไม่ได้ปัญญา
อืม เขาคุยเรื่องอะไรอะไอไอเนี่ย
ไปหาหมอรักษาบางคน
เหรอ
เออ ไก่ยังมาต้มกัน
มาแล้วพูดไม่ชัดนี่
อืม
น้องนิวนะ เขาจองนะซื้อเท่ายุสกลนครเยอะมืด ไม่ได้ไม่ไม่ได้แล้วกันเนาะ
จองอย่าง
บัตรคอนเสิร์ต
คอนเสิร์ตปีหน้า
คนเลยนะ
เออคนบุรีรัมย์
กองเพื่ออะไร
เออคนบุรีรัมย์
เพราะนั้น ถ้าคนสกลนครจองนะเก้าร้อย
ทำไม อ๋อ
ถ้าคนต่างจังหวัดนะไม่ได้ได้ราคานี้นะ
เหรอ
อืม
อ่ะแต่ก็ยากผมได้เหรอมุกดาหาร
ให้น้าแหม่ม
ไม่ได้เหรอ
ให้น้าแหม่ม
เหรอ
อืม
ให้น้าแหม่มมาจองให้
คนหนึ่งจองได้ ห้าคน
ไอเสือไง
น้าแหม่มเลย
อืม เวียดนามเขาจอง เขาละมาอีก
ให้ลุงเลยจอง
ห้าคนสักคน
ให้ลุงเลยจองให้
อืม
ราคาเดี๋ยว
อืม คนอำเภอ อำเภอนี่เนาะ
อำเภอวานอนยิ่งดีเลยนะ
เอออำเภอวานอนยิ่งดีอืม
อืม
หน้าตาดิ
นั่นนะ
ที่เหลือดิ
ให้เขาจองเถอะ
พวกเราก็ได้เสืออะไรย่า
อืม
เชื่อเหอะ
แอนนะ
ฮะ
ไอแอนไอฝน ลูกก้อยก็จะมา ลูกเจ้าก็จะมา
ลูกค่อยสองใบ
ก้อยยังไม่ไปหรอกก้อย
ค่อยก็ไป
เสียดายตังค์
ค่อยไปสบายแต่พันเดียว
อืม เขาเปิดจอง
ค่อยไม่เอาหรอกโต๊ะไอ้พันแบบเป็นพันแสนนี่นะจะได้ตังค์
ไม่ถึงแสน
ฮะ
สองหมื่นเลย
ของเขาน้องนิวน่ะเขาซื้ออยู่ใน
เท่าไหร่
พันเจ็ด
เหรอ ไป
เขาซื้อเขาจองในอัน
ประสบภัยเหรอ
เซเว่นอะไรนั่นน่ะมีแต่ประสบภัย
ประสบภัยโอ้ยพวกเราไม่ถึงหรอก เพิ่งเพิ่งน้องมิวอ่ะเขาจอง
อืมเขาประสบภัยอืม เขาจองไม่ได้เขาเลยเป็นประสบภัยแต่ปีหน้าเขาก็มาอีกได้ เขาจึงจะมาเยอะ
ปากต่อปากนะ
อืม มันคุ้ม เขาบอกมันคุ้ม มันม่วนนะ
สองหมื่นเข้าได้สองวัน
อืม
วันละหมื่นเลยเหรอ
มันเข้าหลายคนไง
อืม
กี่คนเนาะห้าคนหรือกี่คนนี่แหละ
ถ้าสมมติ สามสี่ห้าคนหมื่นหนึ่งหนูก็จองให้ลูกหนูอะ
วี ไอ พี เลย นั่งอยู่ข้างบนหน่อย
วี พีไม่ได้นะหมื่นหนึ่งอะ
สองหมื่น
เออ
ไม่ไม่ได้ผมเคยดู
เดี๋ยวบอกเป็นแสนอะ
หนึ่ง สองหมื่น สองวัน เป็นค่ารีวิวอยู่ใน ยูทูบอยู่
เดี๋ยว
ไม่ถึงแสนไหน
เป็ดเป็ด
เผ็ดเนาะ
อะไรพริกเม็ดเดียวอะย่าเอ้ย
เนาะ
พริกเม็ดเดียวก็เป็ด
เขาไอ้ปอมมันงามงามเขา
กินได้อะ
กินหลาย
อืม
มันก็ว่าอยู่เลอะ มันบอกกันนะ พระเจ้าเลอะเด้อมัน
หิน หินหน้าตาก
เป็นน้ำตาบ่
หิน หินรัง
อืม มันว่าอย่าเลือกนะยาก หินมันเยอะเนาะ แต่เราว่ามียา ทั้งวีมันเป็นก้อนหินหลายเนาะ
ตากให้หินรัง
ตักด้วยผ้าแยงเล็บมือ
แล้วจะเหยียบผมก็ปั้นมาแล้ว
บ่ มันกระดาษยังไม่มา
ไปไหน
กับน้ำมันอวบ
คนนั้นมันประโอม
บอกให้เลิกแล้ว
หืม
ให้เลิกแล้ว ในบ้านก็มีอยู่ในบ้านดูแล
เสียเลยไม่เดียวว่า
มะขามนี่หวานเจี๊ยบเลย
พรุ่งนี้ต้ม มาฟัก ใส่อันนี้ก็เราเอามาเฮิร์ต
เอากระดูกหมูออกมาเลยนี่มันแข็ง
อืมนั่นแหละ
เลย ท่อที่กองอายะอยู่ตรงนั้นใช่ไหม
พ่อเนี่ย
เนี่ย ที่เจ้ากองมันอยู่ตรงนั้น
ต้องเขาอยู่ตรงไหน
กองหลังจากทำแล้วอ่ะที่กองเสร็จ
ท่ออันไหน
นี่ไงท่อที่เจ้าอย่างเงี้ย ที่เบาๆอ่ะ
ก็เป็นม้วนนะไง
ที่กองมันต้องกระถิ่นเนี่ย
อืม
ไม่ใช่เอาที่ใช้แล้วไอ้เรื่องใหม่ๆไม่เอา
นี่ในกองนั่นมันขาดหรือเปล่า
ก็จะเอาประมาณ หลายวาไหม
หรือกองอะไร
มันจะบ้านเอาไว้ในนี้ไม่กินเพราะหรือไม่กินแล้วเนาะ
ตัดเอาได้ไหม
อืม
ก็ไว้นี่นะเมื่อคืนก็มีละลาย
อืม
ปวดจากเสร็จแล้วยินเสียงกันแล้วห้าวโลด
จะไปไว้แปลงผักข้างล่าง เปิดน้ำใส่เลยที่จะยิงเลย
ถ้าเราอยู่บ่นี้มาพักมาเออยัง บ่
เนี่ย
มาอื้อนี่ถ้าเราอยู่บ่ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะสวัสดีค่ะ
วันนี้สวกินข้าวกับ ป้าเมิด
เอฟ ซี ถามหาบ่าวมืดออกมาแล้วจ้า
มีเขานะมีเขา